บรรยากาศยามเช้านะคะที่บ้านทรายทองบีชรีสอร์ท บ้านกรูดประจวบคีรีขันธ์ ระเบียงหน้าที่พัก มานั่งรับอากาศดีๆชิลๆเมื่อวานฝนตก ก็เลยไม่ได้เล่นน้ำเลยมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะที่พักดีมากเลยค่ะ ซึมซับบรรยากาศ คลื่นทะเลสงบ เสียงคลื่นกระทบฝั่ง ตรงนี้เป็นระเบียงนะคะพาไปดูห้องพักหน่อย ถึงจะเป็น รีสอร์ทที่เปิดมานานแล้วแต่เขาก็ดูแลได้อย่างดีเลยค่ะ สบายมากห้อง ตรงนี้มีส่วนกั้นแยกด้วยนะคะ ประตู เปิดออกมา ห้องน้ำกว้างมากห้องน้ำ กว้างโคตรๆเลย นะคะ ห้องน้ำดีมากค่ะ มาพักกันนะคะแนะนำเลยค่ะ หาดทราย สวยงาม แสนสงบ
Don't go out tonight.
มีทางลงเปล่าก็ไม่รู้
I don't have love.
ถ้าไม่มีทาง ลงก็เอาแค่นี้เลยนะ
1,500 miles, and that's enough space for me.
ปึ๊บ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 อ๋อทางลงอยู่
What's really us doesn't seem to be.
ตรงนู้นค่ะ
One arm on my chest
ด้านนู้นก็เป็น
and my head
ที่พักนะคะ
overseas.
In a river I would wade where the weeds
ซุ้มนี่นั่งริมหาด อันนี้ก็เป็นทางที่
gave way. There was no current
รถเข็นลากละครลงได้แต่ว่าก็ ชัน
in my memory.
มากเลย นี่ค่ะ
But now that river is wild, it took young Emily.
happy มากเลย เย
Tonight, that's where I'm going,
้ เย
with nobody watching me.
้
And I'll wait for you,
อันนี้เป็นที่พักของเราค่ะ
'cause you asked me to. And the ashes rose high,
สระว่ายน้ำ
the leaves hit the sky, and a hopeless romantic with
ตรงนี้ เป็นที่พัก หลิวจะเล่นน้ำ เหรอ
eyes never frantic was waiting on an easy virtue.
ก็เห็นใส่ชุดนี้ ออกมาลงมา
And oh,
อ๋อพี่ มองไม่ถนัดด้วยหลิว
I wished it too.
กินเลยค่ะ
And a big wind will blow,
เนี่ยเมื่อกี้หนูก็มาจิบกาแฟตรงระเบียงเนี่ยค่ะ ค่ะเพลินมากชิล
angels made of snow will find comfort
ค่ะ
out in the
เปิดระเบียงบ่ได้
freezing
หนูก็ให้เขามาสอนให้เอาไหมเปิดให้ไหม
screaming while they roll. Wild, I told you so, you would have loved it back here at home.
โอเค สระว่ายน้ำสะอาดนะคะ
And I'll wait for you, 'cause you asked me to.
แต่เมื่อวานตอนเย็นเล่นไม่ได้ฝนตก
And the ashes rose high, the smoke hit the sky, and a hopeless romantic with eyes never frantic was waiting on an easy virtue.
ทางเดิน ไปล็อบบี้ ทานอาหาร
And oh, I
ถึงแล้วนะคะล็อบบี้ก็สวยค่ะ เขาทำเป็น ซุ้มตารางโปร่ง Very happy ที่บ้านทรายทองบีช รีสอร์ทค่ะ
Hopeless romantic with
นี่อาหารที่เขา กินดี
eyes never frantic was waiting.
แต่ว่าถ้า ครบ 10ห้องนะคะ เขาจะเปิดมีบุฟเฟ่อาหารไทยให้ ชอบตรงนี้ค่ะ
ซ้ายมือเป็นหาดอะไรนะชายเลน
ซุ้มตรงนี้ค่ะ
ตรงไปไม่ไกลมากจะเป็นหาดทรายแดงตรงหาดแดง
สวยมากเลยอะค่ะ
กวางแดง หาดกวางแดง
มุมนี้ก็สวยนะคะ เป็นตาลคู่ค่ะ นั่งชิลๆนะคะ คนหล่อกับคู่กับวิว แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นเวที สำหรับจัดงานเลี้ยงเนี่ย โซนนี้นะคะ
เออเป็นเวทีโอ้เป็นเวทีเออเต้นรำได้เลยเนาะ
เวทีค่ะเวทีสวยมากเลย มีตาลคู่อยู่ตรงกลาง
โอ้เวทีเต้นรำ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สนามหญ้านะคะ เขาจัดงานเลี้ยงกันบ่อยค่ะ จัดงานแต่งงานอะไรก็โรแมนติกนะคะ นี่ค่ะ เวทีเขาโรแมนติกมากเลยค่ะ
อืมเป็นเวทีเต้นรำดีจังเนาะ